อุ้ยเริ่มเสียวเริ่มเสียวเรียบร้อยมาเฉยเลยยัดแค่โอเคส้มขอเถอะส้มขอเถอะขอเถอะส้มขอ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 โอ้โหยัดแค่เข้ามาดิครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะผมก็อยู่กับวัวทองเองก็ในวันนี้จะมาเป็นสูตรนะครับผมจะเป็นสูตรที่ผมไม่เคยใช้ที่ไหนมาก่อนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังแล้วกันว่าจะมีอะไรบ้างจะมีอยู่สอง step ง่ายๆแบบง่ายมากๆเลยนะครับคือไม้แรกเนี่ยผมจะเล่นอยู่ที่สองบาทผมจะกดไปที่สิบไม้นะครับผมส่วนไม้ที่สองเนี่ยสำหรับงบ สองพัน บาทเนี่ยผมจะเล่นอยู่ที่แปดสิบบาทแล้วผมก็จะกดไปที่สิบไม้เหมือนกันจะสลับกันนะครับผมแล้วก็ไปเรื่อยๆมาดูกันซิว่าผมจะได้หรือเปล่านะผมก็เวลาที่ผมเล่นตอนนี้บ่ายสามยี่สิบหกนาทีขออนุญาตไปเลยแล้วกันอันนี้ไม้รอบไม่ต้องคิดมากนะครับผมถ้ามันแตกจะเป็นการที่ไม่ดีแต่ถ้ามันแต่เอ้ยพูดยังไงแต่ถ้ามันแตกคือไม่ดีถ้ามันไม่แตกคือดีแต่ถ้าไม้ใหญ่เนี่ยมันแตกก็คือดีนั่นเองเนาะ ก็ส่วนนี้มีความเสี่ยงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะว่า แต่โอกาสได้เนี่ยก็สูงเหมือนกันนะครับผมได้กำไรก็มีโอกาสเยอะเหมือนกันต้องบอกก่อนว่าสูตรนี้เสี่ยงพอสมควรนะโอเค มามาทดสอบแปดสิบบาทสิบไม้ดูมันจะอยู่ที่ดวงของเราด้วยนิดนึงนะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พยายามสังเกตตัวด้วยนะว่าควรจะไม้เล็กไม้ใหญ่นะครับผมจะสลับกันอยู่สอง step นะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันสำหรับวันนี้จะเป็นสูตรที่ผมเล่นบ่อยแต่ผมไม่ค่อยเอามาแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นสูตรที่ แตกเยอะก็จริงนะครับผมแต่จุดเสี่ยงมันเยอะสำหรับคนที่รีบเล่นแล้วกันแต่ถ้าใครไม่ติดอะไรเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับมาดิเย็ดเคโดดเฉยเลยเย็ดเค อุ้ยแล้วโดดตอนไม้แปดสิบบาทต้องมาแล้วต้องมาแล้วขอตัวใหญ่ๆได้ไหมขอตัวใหญ่ๆบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆใหญ่ๆทองทองขอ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 ทองโอเคสองเส้นก็เอาครับผมเย็ดเคเรียบร้อย โอ้โหเล่นไม่ทันไรแตกแล้วผมประมาณสองนาทีได้ปะ ประมาณสองนาทีนะผมแตกเลยเย็ดเค ก็มาดิครับได้อยู่เอาเรื่องอยู่นะครับผม โอ้ โอเคได้มา สี่พัน นะครับผมรอบนี้เดี๋ยวผมจะปรับนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวผมขอปรับสองบาทก่อน สองบาทอันนี้เหมือนเล่นใหม่เลยนะจบรอบหนึ่งเหมือนเล่นใหม่เลยนะครับสองบาทสิบไม้รอบนี้ผมจะเล่นอยู่ที่เอ่อ ห้าพัน ผมจะเล่นอยู่ที่สองร้อย นะครับผม ห้าพัน ผมจะเล่นสองร้อยนะครับผมมันจะจบเป็นรอบๆไปรอบหนึ่งจะมีแค่หมุนประมาณยี่สิบไม้ไม้ที่หนึ่ง หนึ่งถึงสิบเนี่ยจะเป็นสองบาทส่วนไม้ที่เอ่อสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะครับผมจะเป็นไม้ สี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนอย่าง สี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนหนึ่งร้อยก็จะเป็นเอ่อสี่บาทสองร้อยจะเป็นสิบบาทห้าร้อยจะเป็นยี่สิบนะครับผมแต่ ห้าพัน เป็นสองร้อย โอเคเข้าใจเนาะผมหวังว่าจะเข้าใจนะครับผมอันนี้ง่ายๆทริคง่ายๆสามารถทำตาม ได้นะครับผมเป็นสูตรที่ ผมเล่นบ่อยไหมผมเล่นบ่อยแล้วผมก็เสียกับสูตรนี้บ่อยที่สุดนะครับผมแต่ผมก็ได้จากสูตรเนี่ยเป็นถ้านับเป็นจำนวนเงินน่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับผมที่ผมเคยเล่นมาแต่มันก็มีความเสี่ยงแนะนำว่าให้เล่นวันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบห้าของแต่ละเดือนหรือเล่นบ่ายบ่ายสามโมยโดนอีกแล้วโอเคขอหน่อย ขอหน่อยขอเข้าแบบใหญ่ๆขอเข้าสักทีขอเข้าสักทีแล้วจะดีใจขอเข้าสักทีขอเป็นถังเงินได้หรือเปล่าใครโอ้ยเป็นถังอุ้ยเย็ดแค่เกือบเต็มล็อกโอ้โห ก็มาดิครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะครับผมเย็ดแค่ อุ้ยแตกมาเท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่ แปดพัน เก้าพัน บาทครับผมเย็ดแค่สวยงาม โอเค ก็ต้องปล่อยต่อเดี๋ยวผมจะสลับไปเรื่อยๆมาดูซิว่าผมจะไปได้ถึงสักเท่าไหร่เจียวรอบนี้ผมเป็น หนึ่งหมื่น แล้วนะโอเค กลับไปที่สองบาทเหมือนเดิม หนึ่งหมื่น ผมเล่นอยู่ที่สี่ร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะปรับไปสี่ร้อยนะ เรื่อยๆนะวันนี้รู้สึกว่าแตกเร็วพอสมควรนะสูตรนี้บอกเลยว่าแตกเร็วว่าผมวัดวัดดวงเลยก็คือได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ส่วนใหญ่จะมีแต่คนไม่ค่อยมั่นใจเนาะแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นการเล่นปุ๊บพอรู้สึกว่าไม่ได้เพื่อนๆเปลี่ยนเกมอันนี้ไม่ดีนะ การที่ไม่ได้แล้วเปลี่ยนเกมนี่คือไม่ค่อยโอเคเราอย่างน้อยเราต้องสู้อย่างน้อยเราต้องมีไม้ที่จะสู้เนี่ยประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ไม้นะ โอเครอบนี้สี่ร้อยเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าวิธีหลักการในการเล่นเนี่ยมันเป็นแบบไหนโอเคสิบไม้เหมือนเดิมรอบนี้ผมอาจจะไม่ได้สอนเดี๋ยวผมมาสอนในรอบถัดไปแล้วกันนะครับผมอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือยังไงเดี๋ยวผมก็ จะอธิบายให้ฟังแบบละเอียดสำหรับสูตรนี้นั่นเองเนาะผมไม่ได้มั่วนะเราต้อง <laughs> เล่นเนี่ยต้องมีหลักการอย่ามาเล่น มั่วนี่ไม่ได้นะครับผมสวยก็มาดิหนึ่งเส้นก็เยอะอยู่ โอเค โอเคเงียบโอเคเอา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 โอ้โหโดดตลอดเลยเย็ดเค โดดทุกไม้ แล้วโดดเฉพาะไม้ใหญ่ด้วยรอบนี้ขอเต็มล็อกได้ไหมรอบเมื่อกี้มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับขอแบบเต็มล็อกหน่อยยังไม่เต็มล็อกเลยนี่หว่ายังไม่เต็มล็อกเลยนะ เออยังไม่ได้เต็มล็อกเลยนี่หว่าขอเต็มล็อกสักทีขอเป็นประทัดก็ได้อะประทัดก็เอาประทัดก็เอาประทัดไม่มาเป็นตัวอื่นก็ได้เป็นตัวอื่นก็ได้โอเคถังเงินนี่แหละขอถังเงินขอเต็มล็อกขอถังเงินเต็มล็อกอู้หูไม่เต็มอีกแล้วแต่ได้อยู่ก็ได้อยู่นะครับเย็ดเคก็มาดิครับ เอาเรื่องว่ะวันนี้แม่งแตกดีนะผมว่าแตกดีจัดๆเลย โอ้โหโอเคหมื่นแปดแล้วผมเย็ดเค mega win อยู่ที่หมื่นแปดนะครับผมถือว่าสวยเด็ดเด็ดจัด <laughs> โอเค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 อังเปาอีกไหมอะอังเปาอีกไหมอังเปาอีกไหมอังเปาไหมอังเปาอังเปาอุ้ย เกือบแล้วโอเคอีกสักรอบหนึ่ง รอบนี้ผมไม่ ผมเล่นแปดร้อยเลยอะ ถ้า ถ้ามันไม่เข้าก็คือหยุดนะแต่ถ้ามันเข้าผมจะไปต่อ โอเคเนาะเอาประมาณนี้แล้วกันรอบนี้ผมจะเล่นอยู่ไม้แปดร้อยเลยเพราะว่ามันสามหมื่นแล้ว วัดวัดใจกันนิดนึงแล้วกันนะครับผมก็เสียวๆอยู่ปกติผมเล่นอยู่ที่สี่ร้อยนะสูงสุดก็คงจะเป็นแปดร้อยบาทนี่เย็นเคสวยงามโอ้โหดีใจทำไมวะ <laughs> มันไม้เล็กแต่ผมคิดว่าผมปรับไปแปดร้อยแล้วยินนึกอยู่ โอ้โห my god ชิบหายและยากแล้ว นั่นไง โอ้โห แม่งเข้าไม้หนึ่งบาทแม่งเมื่อกี้ดีใจเฟลชิบหาย เกินไปโอเค ถึงอย่างไรอย่างนั้นผมก็จะสู้อยู่ที่ไม้แปดร้อยนะผมผมว่าผมรู้สึกว่ามันจะมาอยู่ มันต้องมาแหละไม่มาผมก็เลิกก็แค่นั้นเองนะครับผม โอเค ไป ไม้แปดร้อยของฉัน โอเคไม้แปดร้อยก็อาจจะเสียวนิดนึงนะผมสิบครั้งพอ มาวัดกันเลยว่าสิบครั้งนี้จะเข้าหรือเปล่าสิบครั้งนี่จะเข้าหรือเปล่าโอเคยังไม่เข้าอีก อุ้ยเริ่มเสียวเริ่มเสียวเรียบร้อยมาเฉยเลยยัดแค่โอเคสวยงาม โอเคแบบนี้มีพันสอง ถ้าแตกเยอะถ้าแตกก็เกินสักห้าหมื่นเนี่ยผมโอ้โหแม่งเกินว่ะเฮียเกินว่ะ เอาไงดีวะ โอเคถ้ามันแตกอีกไปเลยนะ ถ้ามันแตกอีกไปต่อถ้ามันแตกในเนี่ยสี่ไม้เนี่ยไปต่อโอเคอีกสามไม้ โอ้โหยังเงียบอยู่เฮ้ยยังพอพอได้อยู่นะพันหกก็เยอะอยู่นะโอเคอีกหนึ่งครั้งสุดท้ายหนึ่งครั้งสุดโอ้พอได้สามพันสองก็เยอะ ขอลองเชิงก่อนสักหน่อยดูก่อนว่าจะเล่นไม้เท่าไหร่ดีอาจจะพันสองอ่ะผมขอคิดแป๊บหนึ่ง นะมันอาจจะเยอะไปอ่ะผมไม่เคยเล่นสูงเท่าไหร่นะถ้าใครสังเกตหรือใครที่ติดตามผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะไปสุดอยู่ที่ไม้ละสี่ร้อยนะครับผมก็ประมาณนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเล่นไม้ใหญ่ให้ดูแล้วกัน สักทีสักครั้งในชีวิตแล้วกันนะครับผมมา เท่าไหร่ดีพันสองไหมพันสองแหละผมว่าพันสองโอเคแล้ว มันน่าจะพอดีแล้วไม่อยากมากกว่านี้ผมสิบไม้แล้วกัน เหมือนเดิมถ้าแตกอาจจะไปเลยนะแต่ถ้าไม่แตกก็ก็ไปเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้จะพูดทำไมไม่รู้จะพูดทำไมโอ้ยไม่เข้าอีกหกเฮียเริ่มเสียวแล้ว เริ่มเสียวแล้วไม้ละพันนี่ไม้ละพันเลยไม้ละพันไม้ละพันอุ้ยไม่โดดไม่ไม่โดดโอ้ยสามครั้งอีกสามครั้งอีกสองครั้งโอ้โหอีกสองอีกสองครั้งโอเคส้มขอเถอะส้มขอเถอะขอเถอะส้มขอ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 โอ้โหยัดเคเขามาดิครับ โอ้ยเกือบแล้วในที่สุดก็มา โอเคแบบนี้ก็ได้เป็นอันเลิกแล้วนะครับผมก็ไม่ต่อแล้วดีกว่านะครับผมก็น่าจะได้ประมาณ หกหมื่น นะครับผม หกพัน คูณสิบได้ หกหมื่น บวกโอ้ยแสนเลยนี่ว่ะไอ้เหี้ยแสนว่ะ เหี้ยวันนี้แตกแสนแล้วผมเย็ดเค ถือว่าใช้ได้ นะก็ใครอยากเล่นตัวที่ผมเล่นหรืออย่างไรหรือจะเป็นสูตรติดตามสูตรอย่างแบบไหนก็อยู่ในคอมเมนต์หมดเลยนะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ